สวัสดีครับจากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ สินค้าหนึ่งชนิดนะครับ เป็นรถ พรวนขึ้นร่องคุมผ้ายางนะครับ ทีนี้ไอ้รถแบบนี้นะครับ การเตรียมดินก่อนทำเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า ดินเนี่ยมันจะต้องละเอียดมันจะขึ้นง่าย ซึ่งผมก็ใช้รถไถใหญ่แล้วก็ผานเนี่ยพรวนไปพรวนมาให้มันละเอียด ถ้ามันเป็นก้อนนะครับ มันจะขึ้นไม่สวยเราก็จะซอยให้มันละเอียดเลย ทีนี้มาดูรถคันนี้เป็นชิบูล่านะครับ รุ่น KJ 852แต่ว่ามันใช้เครื่องมิซู GM 290ก็ 8.5 แรง เครื่อง OHV ทีนี้ตัวเครื่อง แล้วก็ยางก็จะเป็น 4.00 ขอบ 8 ยางก็หาง่ายครับในตลาดออนไลน์ ส่วนเกียร์ก็จะมี 3 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยมี low high มันก็จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายบีบเลี้ยวซ้ายขวา อันนี้ปรับแฮนด์ขึ้นสูง ส่วนตัวนี้ปรับหมุนนะครับ หมุนได้นี่หมุนไปฝั่งนู้นนะครับสำหรับ มีใบพรวนหรือใบสาดนะครับ ใช้งานได้ แล้วก็มีเต่ากระต่ายตรงนี้นะครับ เพื่อให้เกียร์มันเดิน ไปปั่นชุดนี้ ชุดนี้ถอดได้นะครับ ลูกค้าสามารถหา ใบพรวนหรือสาดใส่ได้เลย เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ แต่ตัวนี้ option เขาจะเป็นพรวนแล้วก็ยกร่องคุมผ้ายาง ส่วนใบนะครับสามารถขยายออกได้นะครับ กว้างหน้าอยู่จะอยู่ประมาณ 1 เมตร อันนี้ก็จะเป็นล้อประคอง แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดใส่ผ้ายางสีดำ พอผ้ายางยาวสั้นเราก็ขยับตรงนี้ครับ เข้าหาแล้วก็กดมุม ตัวนี้เป็นตัวกดหลัง ส่วนตัวนี้ เป็นล้อกดขอบ แล้วอันนี้เป็นผาน อันนี้ดินคุมขอบตีนผ้าใบนะครับ ปรับหาได้นะครับ อันนี้เอาคร่าวๆนะครับ ปรับ เลื่อนเข้า เหมือนกัน นี่ ลักษณะเดียวกัน อันนี้แค่ sample นะครับ ตัวอย่าง เดี๋ยวลองดู ส่วนตัวนี้ก็ low high ก็คือตัวใบปั่นอยู่ชุดนี้นะครับ low หรือ high เปิดสวิตช์ เอา high เลยครับ คอยดูนะครับ ให้ดูตีนนี่นะฮะถ้ากดลงไปหน่อยนะฮะมันก็จะกดดินนู่นนะครับ นี่กดขอบพยาง แล้วมันจะเป็นสันเลยครับ ถ้าเตรียมดินดีนะครับ มันก็จะขึ้นสันสูงนะครับ ครับ กดปุ๊บ นะฮะถ้าเราเตรียมดินยิ่งฟูยิ่งลึกสันมันก็จะเริ่มสวยมันก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวนี้เราปรับหา ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้แล้วมันขึ้นลงนะฮะตัวนี้ล็อกมันก็จะไม่ขึ้นละนะครับล้อโกย option ครบนะครับใส่ผ้ายางกดหลังตัวโกยดิน มาครบๆอะไรพวกนี้ผมมีนะครับผมมีถ้าเกิดอะไรชำรุดเสียหายผมมีเป็นอะไรหนึ่งชุดนะครับชุดพวกนี้ นะลืมล็อกขึ้นปุ๊บเก็บ ตัวนี้เราก็ถอดเก็บได้ครับนี่ กำลังมันเหลือๆนะครับเนี่ยการเตรียมดินคือสำคัญที่สุด โอเคยังไงลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามที่ 0922565474 ร้านอยู่ราชบุรีนะครับการขนส่งอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะต้องชิ้นส่วนมันใหญ่มันจะต้องถอดแยกไปนะครับ ขอไงก็ขอบคุณครับ